สวัสดีพี่น้องชาวโลก และชาวมนุษย์ต่างดาว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีสถานแมจิกนะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดไพ่นะครับ คนที่เกิดวันศุกร์ประจำวันที่ 2 มิถุนายน 2566 จนถึงวันที่ 8 มิถุนายน 2566 นะครับ มาดูกันนะครับว่า สถานการณ์ท่านจะเป็นยังไง การดำเนินชีวิตจากนี้ของท่านจะเป็นยังไงนะครับ ดูไว้เป็นแนวทาง ครับ เจอปัญหาเราก็แก้ได้ ไพ่มันแอน ไพ่เป็นไพ่ใหม่ยังไม่คุ้นชิน ว้าวกรีดได้สวยมาก <laughs> เธออยากให้ฉันอยู่ด้วยไหม1 2 3 เข้าไป 4 5 6 7 8 9 10มาลุ้นระทึกกันครับ ใบแรก โอ้รายกาดครับ Emperor ไพ่ที่ใหญ่ที่สุดของผู้ชาย เป็นด้านบวกสุดๆเป็นไพ่ใหญ่ที่ดีอันดับหนึ่งของผู้ชายในสำรับนะครับ อันที่สอง The Fool เรื่นเริงบันเทิงใจ9 เหรียญ มีแต่ได้ เฮ้ยเนี่ยมาดูดิ มี Empress มาอีกมี Emperor เป็นกษัตริย์ Empress ราชินีก็มา The Fool มา Magician ก็ยังมา วินดาบ โอ้โหคนเกิดวันศุกร์นะครับผมแสดงความดีล่วงหน้าเลยครับ ไม่เกี่ยวกับถูกหวยอะไรนะไม่ใช่ เพราะมันเป็นไพ่ที่ด้านดีทั้งหมดเลยครับ ตัวนี้คุณจะคิดได้ดีก็ได้ครับ คุณจะคิดไม่ดีก็ได้ครับ คุณดูว่าไพ่ไหนไม่สบายตาที่สุด ก็อาจจะเป็นใบนี้ใบเดียวถูกไหมครับ มาดูกันนะครับไพ่ใหญ่ Emperor The Fool Empress The Magician Justice และ Temperance นะครับ โอ้โห6ใบ5ใบ6ใบครับ6ใบ1 2 3 4 5 6เป็นไพ่ใหญ่ ไพ่ใหญ่มันคืออะไรไพ่ใหญ่มันคือไพ่ที่ส่งผลชี้นำชีวิตคุณสูงมากเมื่อคุณหยิบได้แบบไหนมันจะเป็นไปแบบนั้นนะครับผมถึงบอกว่าThe Fool นี่ความรื่นเริงบันเทิงใจคือเป็นช่วงชีวิตที่โคตรมีความสุขครับใช้จ่ายได้กระจุยกระจายมากนะครับ การงานการเงินการงานหน้าที่โอ้ก็กำลังเติบโตไต่ระดับหรือบางที กำลังจะขึ้นสู่ขั้นสูงสุดแล้วก็ได้นะครับคุณเกิดวันศุกร์ นะครับ เหมือนจะตันด้วยอ่ะใหญ่จนไม่รู้จะใหญ่ไปไหนได้แล้วอ่ะประมาณนั้นนะครับ จากประสบการณ์นะครับจากสถิติของผมนะครับคนที่เกิดวันศุกร์นี่โหสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเพียบ เยอะ นะครับมันคือช่วงคืนกำไรให้ลูกค้าละมั้งสงสัย <laughs> ชีวิตถ่วยแย่มานี่คือช่วงที่ดีที่สุดของชีวิตคุณที่คุณจะตักตวงนะครับ แต่ มันเป็นกฎธรรมชาติมันจะดีทุกเรื่องไม่ได้อย่างน้อยก็เรื่องความรักแหละที่มันไม่ดี ก็ช่างมันไปเลยอ่ะ ถ้ามันเบื่อกันมากก็แยกกันอยู่สักพักสักระยะหนึ่งก็แค่นั้นเองครับขอโทษครับ <laughs> ก็แยกกันอยู่ แยกกันใช้ชีวิตนะครับไม่ต้องเจอกันบ้างนานๆเจอกันทีก็ยังดีกว่าครับใช้ชีวิตให้มัน สุขสบายเต็มที่จัสติคือการตัดสินใจนะครับการตัดสินใจที่ ผมว่ามีแต่เรื่องดีๆอ่ะนอกจากเรื่องความรักอ่ะสุขภาพเหรอโรคซึมเศร้าไม่น่าจะเป็นหรอก ถ้าเป็นซึมเศร้าก็เป็นซึมเศร้าประเภทร่าเริงเกินเหตุแบบผมเป็นนี่แหละ <laughs> กวินดาบยังเคร่งเครียดจริงจังกับชีวิตเกินไป Temperance เนี่ยคือไพ่ใบที่3ของการเปลี่ยนชีวิตโดยคุณกำหนด ครึ่งหนึ่งชะตาครึ่งหนึ่ง Justice คือไพ่การเปลี่ยนชีวิตโดยคุณเป็นคนกำหนด จากความคิดคุณในวิธีการตัดสินใจมันคือการกำหนดตัวเองเพราะฉะนั้น Justice ขึ้นมา ถึงคุณไม่ตัดสินใจเปลี่ยนยังไงมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไอการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเรื่องหน้าที่การงานอ่ะเป็นเรื่องปกติครับ Temperance โยกย้ายถ่ายเทนี่ก็ใช่จากสถานะหนึ่งไปสถานะหนึ่งเลยนี่ใช่ครับ เหมือนทำงานอ่ะเป็นข้าราชการชั้นสูงอย่างเงี้ยเบื่อว่ะ ไม่อยากทำแล้วเที่ยวแม่งรอบโลกเลยอ่ะ The Fool นะครับ The Fool คือการเรียนรู้ที่ ไม่เคยเจอแล้วก็ไม่กลัวด้วยที่จะเจอเพราะฉะนั้นว่าอะไรจะเข้ามา The Fool กูลุยหมดกูไม่สนเนี่ยครับ Magician นั่นคือเซนส์สัมผัสคุณรู้สึกได้ว่าคุณจะทำอะไรแล้วมันดีทำอะไรแล้วมันไม่ดีคุณจะเลือกเดินแบบไหนที่มันถูกต้อง ถ้าคุณมีเหตุจะต้องตัดสินใจก็บอกได้เลยว่าใช้สัมผัสพิเศษของคุณที่มีนะครับเชื่อและศรัทธาในจิตของคุณ ความศรัทธา เหมือนเงาเราเนี่ยครับ บางทีก็มองเห็นบางทีก็มองไม่เห็น แต่มันมีอยู่จริงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีศรัทธาต่อจิตว่าต่อจิตของตัวคุณเองว่าจิตของคุณน่ะเป็นจิตที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มานะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในดวงจิตของคุณมากมายเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดอะไรที่มันเลวร้ายขึ้นมันไม่มีอะไรร้ายไปกว่าที่คุณคิดนะครับ หมายความว่า ความกลัวครับความกลัวมันเกิดขึ้นจากอะไรครับมันขึ้นจากเราถูกไหมครับ ความสุขมันก็เกิดขึ้นจากเรา ถูกไหมครับมันก็เกิดขึ้นจากความคิดน่ะที่แสดงทัศนคติแสดงออกจากสถานการณ์เหตุการณ์ที่คุณผ่านคุณเจอนะครับมันก็ทำให้เกิด ความคิดขึ้นมาเกิด การปรับตัวเกิดการเปลี่ยนแปลงใน ชีวิตอ่ะคือชีวิตคุณกำลังเปลี่ยนขึ้นไปในด้านดีนะครับอย่าเอาอดีตนะครับอดีตที่มันชอกช้ำหม่นหมอง อะไรทั้งหลายแต่เก็บมาคิดเหวี่ยงมันทิ้งแล้วก็เที่ยวเลยครับ นะครับทำตามใจเลยคุณมี อะไรอ่ะความคิดคุณมี ความรู้สึกคุณมีความอยากที่จะลงมือทำอะไรทำไปเดี๋ยวนี้เลยครับลงมือทำได้เลย ความคิดจินตนาการที่คุณอาจจะแหกข้อแหก กฎแหกอะไรทั้งหลายแหล่ที่ชาวบ้านเขาไม่ทำกันทำมันไปเลยครับไม่ต้องสนใจเพราะชาวบ้านมันก็ไม่ได้ให้ กินข้าวเลี้ยงเราเลี้ยงเราเข้าเลี้ยงข้าวเรากินหรือมันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นหรอกครับ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของตัวคุณเอง จริงจังได้แต่ไม่ได้แปลว่าเคร่งเครียดนะครับจริงจังนั่นคือทำอย่างมุ่งมั่นและตั้งใจอยู่บนพื้นฐานของความสุขนะครับ The Fool กับ Magician เนี่ยคล้ายๆนะครับคล้ายๆบุคลิกของคนที่คล้ายกันนะครับไม่ยึดติดเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะครับเป็น อะไรที่ไม่ยึดติดนะครับไม่ยึดติดมองอะไรเป็นกลางๆนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของเขาด้วยนะครับอยากจะช่วยก็ช่วยไม่อยากช่วยก็ไม่อยากช่วย Magician จะเป็นอย่างนี้นะครับ ที่เป็นไพ่หมอดูนั่นมันหมายถึงว่า มันมีการสื่อสารจากอะไรบางอย่างให้คุณได้เห็นภาพคุณนึกภาพอะไรไม่ออกอ่ะคุณนึกอะไรบางอย่างไม่ออกอ่ะเดี๋ยว Magician จะจัดการให้คุณ จากในความฝันก็ได้นะครับจากอยู่ๆเพื่อนพูดอะไรมาปุ๊บแล้วมันก็เฮ้ยปลดล็อกความคิดคุณที่คุณติดอยู่ก็เป็นไปได้นะครับ Emperor หรือ Empress นะครับไพ่ความเป็นพ่อเป็นแม่หรือไพ่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกื้อหนุนจุนเจือคุณยังมีอยู่แล้วตัวคุณเองก็มีบารมีสูงอยู่แล้วนะครับ เดินทางท่องเที่ยวให้มันสะดวกสบายไปเลยครับเป็นการแก้เคล็ดไม่งั้นนะคุณอาจจะโดนย้าย จากหนึ่งไปที่หนึ่งโดยที่คุณไม่อยากไปก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น Temperance นะคุณจัดการย้ายตัวเองซะนะครับ Temperance เนี่ยข้ามน้ำข้ามทะเลหรือข้ามแผ่นดินนะครับ ไปอยู่เกาะ นะครับเกาะที่มันอยู่มีน้ำล้อมรอบอ่ะไม่ติดกับแผ่นดินอะไรเลยนั่นแหละครับเขาเรียกว่าข้ามน้ำข้ามแผ่นดินเป็นการแก้เคล็ดเพื่อไปรับความสุขไปรับพลังดีๆพลังดีๆนะครับ ไปได้เลยครับไม่ต้องรีรอไม่ต้องยึกยัก <laughs> ไม่ต้องคิด ห่วงหน้าพะวงหลังอะไรทั้งสิ้น คือ ชีวิตมันเปิดให้คุณแล้วนะครับทำตามใจตัวเองที่ตัวเองอยากทำมานานแสนนานแล้วถูกอะไรบางอย่างกดไว้ถูกสิ่งอะไรบางอย่างครอบงำไว้ไม่ต้องสนครับทำเลยครับ ใครมาขวางแทงแม่งเลยครับ แทงให้นี่ไส้ไหลขี้แตกไปเลยครับมาดูเรื่องการงานมีไม้เท้าเนี่ยคือการงานเติบโตขยาย หรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินตรงเงินเดือนเนี่ยใช่นะครับ การงานไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับการเงินยิ่งไม่น่ามีเลยมี9เหรียญเนี่ย สุขภาพเหรอ มีหน่อยนิดหน่อยโรคซึมเศร้าโรคความเครียด เครียดที่ตังเยอะไม่รู้จะไปทำอะไรแจกครับแจกครับแจกผมนี่อะไรครับ บริจาคเลยโดยด่วนเลยครับยินดีต้อนรับเสมอ เครียดจากอดีตเครียดจากสิ่งที่มันเกิดไปแล้วมันคาราคาซังและแก้ไม่จบคุณก็แค่ ออกนอกจากปัญหาเอาปัญหาไว้ตรงนี้แล้วคุณก็หนีมันออกไปแค่นั้นเองครับ มันหมายถึงการเดินทางออกไปยังถิ่นฐานเดิมถ้าคุณไม่ใช่คน สมมุติว่าคุณทำงานอยู่กรุงเทพแล้วคุณเป็นคนต่างจังหวัดคุณก็เดินทางกลับบ้านคุณเป็นคนต่างจังหวัดคุณก็เดินทางไปจังหวัดอื่นเพื่อไปท่องเที่ยวเพื่อไปปลดล็อกอะไรบางอย่างในความคิดคุณคุณอยากจะเที่ยวตรงนี้มานานและตรงนั้นมานานแล้วเนี่ยครับใกล้น้ำใกล้ ธรรมชาติมากๆอ่ะยิ่งเป็นสิ่งที่ใช่นะครับทุกปัญหาที่มันเกิดขึ้นคุณไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุณอยู่อยากรู้เหรอครับว่าเป็นใครบ้าง เท่าที่ผมรู้นะครับผมไม่ได้อวดว่าผมเก่งนะครับ ไม่ได้เคยคิดอย่างนั้นเลยผมยังไม่คิดว่าผมเก่ง เก่งที่สุดไม่มีครับนะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่ได้เก่ง แต่ผมมาใส่ทำบ่อยทำประจำทำซ้ำทำมากนะครับมันก็ไปสถิตินะครับไพ่ไม่ได้บอกว่ามีเทพว่าไพ่ไหนคือเทพไม่มีอาจารย์ขุนทองไม่ได้แปลไม่มีใครแปลออกมาครับ แต่ความรู้สึกได้เท่านั้นหนึ่ง พระศิวะพระนารายณ์ พระพิฆเนศพระแม่อุมาพระแม่กวนอิม ถ้าท่านบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้อยู่ที่เป็นระดับเทพนะครับระดับเทพนะครับเขาก็เกื้อหนุนจุนเจือท่านอยู่ เทพแห่งความมีเสน่ห์ก็คือพระกฤษณะนั่นอีกเทพหนึ่งปรางหนึ่งของพระนารายณ์นะครับ สิ่งที่ผมบอกได้นั่นคือ คุณจะบูชาไม่บูชาคุณจะสักการะหรือไม่ก็แล้วแต่คุณนะครับ สิ่งเหล่านี้ทั้งหลายแหละแล้วคุณมองแล้วคุณสบายตาคุณเห็นแล้วรู้สึกมีพลังอันนั้นแหละใช่เลย จัดการ จับจองและบูชาให้ดีนะครับ ตามกำลังของท่านนะครับแต่มีถึง9เหรียญแล้วไม่ต้องห่วงหรอกครับเยอะเงินเยอะชีวิตคุณหญิงคุณนายเจ้ดวงเจ้เลยครับเจ้กับเฮียครับ กับในหัวกับในห้างใช่เลยครับ อ่ะ สุขภาพบอกไปแล้ว ความรัก ความรักเป็นรักที่ไม่ยึดติดตอนเนี้ย คุณอาจจะดูมีเสน่ห์หรือมีคนชอบคุณเยอะนะครับ ถ้าจะมีความรักช่วงนี้ก็ให้อย่าเพิ่งฝังรากลงลึกให้คิดเป็นแบบเพื่อนนะครับเป็นแบบเพื่อนเป็นแบบ พี่เป็นน้องอะไรไปก่อนนะครับ เพราะว่ามีความอึดอัดแมจิเชียนกับเดอะฟูลเนี่ยความรักก็จะเป็นอะไรที่ไม่ชอบมีการตั้งกฎให้กับคู่รักและคู่รักตั้งกฎกับเราไม่ได้แต่เราตั้งกฎได้นิสัยมันจะเป็นแบบนี้ <laughs> คุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย เพราะฉะนั้นทั้งผู้หญิงผู้ชายคุณก็ไม่ควรตั้งกฎ ไม่มีมนุษย์คนไหนชอบถูกจำกัดสิทธิและเสรีภาพหรอกครับจำกัดอิสรภาพเป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่ชอบที่สุด เพราะฉะนั้นจะจักกักขังด้วยกฎอะไรที่มัน ยอมกันได้ก็ยอมกันไปนะครับเพื่อ อยู่ด้วยกันให้มีความสุขไม่มีความสุขก็จะอยู่กันไปทำไมแต่ช่วงนี้มีความสุขคุณก็ใช้เวลาความสุขนี้อยู่ด้วยกันให้มีความสุขลืมเรื่องร้ายๆนะครับเรื่องที่มันไม่มี สาระ ที่จะทำให้ความรักเรา สดใสหวานแหววขึ้นคุณก็ทิ้งมันไปไม่ต้องจำมากอดีตที่มันแย่ๆจำอดีตที่มันดีๆนะครับ ให้คิดว่าวันแรกที่เราพบกันแล้วเป็นยังไง นั่นแหละครับให้คิดถึงวันแรกไว้เสมอก่อนที่คุณจะตัดสินใจ ทะเลาะกันหรือหาเรื่องใส่กันหรือ ขว้างระเบิดใส่กัน <laughs> ให้นึกถึงวันแรกว่าคุณจะรักกันได้วันแรกที่คุณได้เจอกันความสุขอะไรมันขนาดไหนให้คิดถึงตอนนั้นนะครับ การเงินการงานสุขภาพครอบครัวทุกอย่าง บอกได้เลยเป็นด้านบวกดีทั้งหมดนะครับ มันจะดีหรือไม่ดีในที่สุดแล้วก็อยู่ที่ตัวคุณด้วยนะครับ อย่างที่ผมเคยได้ยินมานะครับ พิธีกรรมไม่สำคัญเท่ากับพฤติกรรมนะครับ ไม่ว่าคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเครื่องรางของขลังอะไรก็แล้วแต่ที่มันดูเด่น โดดเด่นที่มันมีพลังมากมายแต่ถ้าพฤติกรรมนั่นคือความไม่เชื่อหรือว่าไม่มีศรัทธาที่แท้จริงอ่ะมันก็ไม่ได้ส่งผลให้คุณ ได้สมความปรารถนานะครับ วันนี้นะครับก็ขอบพระคุณมากที่ติดตามรับชมกันมาถึงนาทีนี้นะครับ หวังว่าทุกคนคงมีความสุขนะครับ ไม่หวังดีกว่าบังคับเลยมีความสุขกันไปเถอะจะมีความทุกข์กันทำไมนะครับ ไม่ต้องหวังแต่ผมบังคับให้มีเลยเพราะฉะนั้นจงมีความสุขกับสิ่งที่เป็น นะครับ ยอมรับความจริงกับสิ่งที่เราต้องทำนะครับ กล้าที่จะก้าวเดินกล้าที่จะลงมือทำกล้าที่จะคิดกล้าที่จะเปลี่ยนนะครับและทุกอย่างที่คุณต้องการมันจะอยู่ในอุ้งมือคุณนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมกันหวังว่าอีกแล้วมึงพูดซ้ำขอโทษครับพี่ <laughs> ขอโทษครับ คงได้แนวคิดวิธีคิดอะไรกันไปบ้างนะครับขอบคุณที่มีคนแสดงความเห็นมานะครับ เพื่อให้รู้กันไปเลยว่าผมต้องการชี้แนะ ให้พวกท่านได้มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันทุกๆเวลาไม่ว่าท่านจะเจอสถานการณ์อะไร นะครับ ความทุกข์ไม่มีใครอยากเจอแต่ก็ต้องเจอถูกไหมครับเรื่องร้ายไม่มีใครอยากเจอแต่ทุกคนก็ต้องเจอ แต่ช่วงนี้มันไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายอะไรเป็นช่วงที่คุณกอบโกยความสุขเท่าที่คุณมีนะครับ ทิ้งยศถาบรรดาศักดิ์อะไรต่างๆนานาไปบ้างครับทำตัวเป็นคนปกติเดินดินทั่วไป หาความสุขใส่ตัวไปทำมั่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ กำลังนะครับ จะอยู่ช่วงบรรลุเป้าหมายอยู่ใกล้ๆแล้วครับ เป้าหมายระดับสั้นระยะสั้นของผมนะครับใกล้ถึงแล้วนะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็นะครับขอให้มีความสุขกันมากๆเยอะๆนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ